สีสล้านแลคคำบาทหนึ่งคำหนบาทอีกสอสะดึงอันนี้คือคาเป้๊คาเป้เนาะทีทีเอาไงายคือเฮามีบัตรเพคือว่าเป็่นพอห้างค้ยินครบเอล้านเออวินดี้ไหนคือโอเบไยดีแม่๋อเลยวายิงสองะดึงแพงเนาะ เด้หนิเว่นนี่สมณ์เว่นนี่เราเด้หนี่ถอดออกมากลราตาบอดชีเร่เร่หนี่เป็นแว่นตาลูกสาวพี่น,อน้องเอ้พอได้ใส่ไปงานมือนี่พี่น,อน้นนองเนาะก่อนอื่นกับกาบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องอิซีกันเบิร์ตสุขสู่คนเด้อพี่น,อน้นองเนาะพบเจอครับบอเซียงเป็นเวลาแปดมุงเศร้ามือนี่พี่น้องเนาะตื่นเช้าเศร้าในจักหน่อยมือนี่พี่น้องเอ้ขี้ตายัางบวท่านด้ออกอยู่ยังขู่ติดอยู่เนาะพอดีมือนี่กั รับเป็นแขกรับเชิญอีกแล้วมือนี่พี่น้องเนาะทั้งรถเขาแล้วก็ทั้งมีมีไปน้ากันนี่บุว่าจะคนพี่น้องแต่ว่ารักม,มีอยู่ <ül> ทั้งบาเตียงแล้วก็ทั้งบอดีเนาะทางทีมงานเขาอ่าพอดีทางบอจิตอุทุมพรพี่น้อยมือนี่เพิ่นเป็นมืออ่าสารวันดีผูกข้อต่อแขนเนาะหรือว่าเป็นอ่าซูคออะไรพี่น้องยอ่าซูคอทางอ่าไฟซาวเนาะจากจากบ้านทางผู้สาว ไปพุ่นอหลรพี่น้องยมันก็ไกลเนาะือว่าบ้านหลอดปลาไหลอีบ่นี่แหละอ่าขึ้นไปทั้งอ่าบ้านพงทุนไหไรพี่น้อยไกลเนะาะทั้งน้องเพื่อนก็ได้หาทางทีมงานเขาอ่าเรื่องรถนี่แหละพี่น้อยแล้วก็จะได้รับทั้งผู้เฒ่าผู้โอดไปพุ่นอะไรเมื่อนี้พี่น้อยไปสู่คอเนาะทางบ่อจิตอุทุมพรอา้าวทุพี่น้อยราคาเท่าไรเด้บ้านนี้เน,นาะซ้ำกันบ่ก,กับทีโบเสียงไปคอ,ทอยทางน้องชายเมื่อนะเนาะกับอ่าลุงกับทางบอดีเมื่อน่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องยจังไรกลับไปฮบไปส้มเบิ้งน้ากันเนาะแต่ว่าก่อนจะเดินทางมาถามเบิ้งก่อนวันนี้เนาะทางโพลุกอ่อนพี่น้องเลอยู่นี่แหละอยู่หน้าบ้านที่ซานของทางบ่อเตียนเนาะตอนนี้กันอ่ะพี่น้ไอยไปทักทายเบิงทางทิง้งงานเขาก่อนเนาะอันนี้ก็เอาไว้อ่าพอเป็นจีซันในการให่ขบวนพี่น้องเลยใี่แหละเนาะประมาณนี้แหละไป เนาะโอ้พี่น้อยนุกกระจาบกระห้องนวดนวดอยู่อยู่บ้านนาะออกนาเขาเดือนสิบสองออกไม้สิบเบสคำมือนีพี่น้อยป้าเห็นอย่างเด้บ้านเฮ้ยเว่นเว่นผู้ใดน้ำลด

แม่จำนว่ตาจำเมตานี่น้อยจังคือเออว่าเราไม่ได้ซื้อหาติดรถไว้เนาะมีหน้อยได้ใส่พอผีชันนั่นแล้วโดยตื่นจะเศร้าวันนี้พี่น้องเนี่ยเพราคือว่าอยากเป็นเป็นวัดเนาะแต่ว่าวบ่เมนมันเป็นข้าต้มโอ้ยังไม่ได้หายเลยแต่มาแต่ไทยผู้ใดว่าวเหอเอ้ามันแบบว่ายังแขมข่าคอคือกะคือกะคือกะยังเครื่องอยู่ไหนเนาะแมน แต่ว่ามันกืบมันมันมันบมนักพนีลเป็นสลิดเนาะเอ้าบัดนี่มื้อนี้กะได้แขกผู้มีเกือบแขกผู้มีเกือบบ่สได้ไม่เกือบแล้วแขกผู้มีเกือบพี่น้องเอ้ยหรือว่าแขกรับเชิญแขกรับเชิญทางบ่จิตเพิ่นหาเนาะแม่นโทรหาตอนเมื่อคืนนี่โอ้ดึกอยู่ได้เนาะเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนเราโทรหาจักเล่าโทรหาข่อยก่อนหรือโทรหาเจ้าก่อน แล้วว่าโทรหาน้ำลังค่อยทู่หาเจ้าก่อนทู่หาเจ้าก่อนไหนจังโทู่หาน่อยแล้วก็เราหาอันบได้ทัวบได้เชิงเราเพราะว่ามันยังเป็นงานนหน้อยงานยังสู่ขอเมนแต่รองานแต่งผู้้เร็เราจังแบบว่าจิงงานจังจะเต็มนะแต่ว่าเราเหมือนเมือนเราว่าเราเชิญมาอยู่เต่เราเราจิ้เชิญเวลาวก็เกรงใจนะตามที่ได้ยินมาตียงว่าว่า เราหาเจ้าปเตียงนี้แล้วก็ซีมเมนเจ้าแล้วก็เมนคอย<ด>แล้วก็มีมีรถตัวทั้งาติพี่น้องพ่อมปะสองขันนี่แหล<ด><ด>ะคือว่าเสาไล่บ่หรือว่าไผนี่เนี่ผมมาชี้หาขันนะเบิ่งหนึ่งมาน,นี่หนึ่งโดยที่ให้ไปไนะก่เติบได้นีน่เนาะคนบริจัดได้ย่ใช้บ้านเมียน<อ>บ้าน,าน,น,านตามหาพ่อประธานพ้อของเลยขว่มันสะพานเสลิงนั่นแล้วบอดี เอารถไตไปเลยบ่น่ารถไตได้เลยว้าวจะมีทางอ้อมไปอีกอยู่อะจะมีทางขอมอีกอยอะรุ่นเนาะรุ่นเนาะรุ่นได้นี่กระโดงจักรัดแล้วนี่งมาเล่าสิขอมาเพื่อนพูดได้ไหมบ่ขอมาเพื่อนได้ขอมเพื่อนอีกขอมาเพื่อนได้เล่นได้มีเอาแล้วลูกชายผู้เดียวบ่มนว่าจริงมันเพราะว่าอีกลูกชายผู้หนึ่งกับไปอยู่บ้านอื่นนี่ได้เนาะบอกคำเด้แล้วมีสองคนบ่มีสองคน อ๋อปรคำนี่กัได้เมียอยู่อยู่บ้านนึงอ๋อประคำแน่น้องแล้วเนาะแมนอ่าอ่าอ่านน้องาจะแม่นได้แต่เนาะน่าสีลายล้านกว่าอันน้องชายเขาไปขอเมื่อนั้นอยู่เท่ากับบวกสองเลยเด้หนิอ่าคูณสองเนาะผุนห้องสองเลยว่าเขาเมื่อนั้นไปสู้เมียเด้ไปสู้เมียมันิประมาณอยู่สามสามสิบกว่าล้านนี่ยันยันเป็นห้องหลายกว่า้อนลายได้หนิสองเข้ามีอย่างอีกหลายทองวาแต่ง แต่งเมียมาเรื่องเมียหนึ่งมานี่ทั้งบ้านเขาบ้านอื่นอีกบ้านอื่นแล้วก็ตามมานี่รู้สึกว่าทั้งทั้งโมจิตนี่เพิ่นก็เคยมีเคาะมีครัวแล้วก่อนครับมีแป้วนี่มีแป้วมีแผลมีมีบาดเป้าหมดแล้วมีบาดแป้าแล้วเพิ่นต้องหาแนวมาตากอีกหลายบาาดบตอยู่มื้อนี้น่่่ะอยตากนี่ก็ต้องเป็นตะกั่วไปอย่างดีได้พี่น้อง สกอตธรรมดายสกอตแบบติดคอเทปนี่ติดนี่ไม่ได้เลยมวยยูบอมันเป็นแผลช้ำในนึกเติบดยูเรืองเน้นเรื่องเน้นเน้นเน้นนาแน่แหละหนักหนักก็จะเป็นบ้านเฮาเนี่ยมันถ้าคนเคยมีเมียมาแล้วนะเพิ่นกะจีเพิ่นสิมีแน่ว่าของเพิ่นหรอกเนาะแม่นแค่ว่าปิดปิดบาดแผลปิดบาดแผลเจ้าเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วนะอาจจะเป็นเงินบอลหรืออาจจะเป็นยังเพิ่มขึ้นมาอีกหรือว่าเป็นทอง วางชั้นก็ได้เนาะเอาทองมาตากผนองเอามาตากมาปิดบาดแผลชํำรอยห้บ่บห้มันมีคือเกาปิดเนื้อชัวที่มันออกไปนะง่ายใช่แต่เป็นบ้าบริสุทธิ์นี่กะกะเป็นกระบว่จถึงตัวนั้นเนาะแต่เสียแค่คารองกับคายืนมาปลาสามเท่าพ่นี้เนาะลายลายลาย่างมาจิ้มลายอยู่ปลาทุกหนึ่งมานี่เอาเมียบ้านอืนมาเรียงเมะ ปกติเขาไปเอาเมียเอาเมียบ้านเขาเองมาเลี้ยงเมียมันก็แพงอยู่แล้วเหมือนมันก็ะนักอยู่แล้วเนาะนักอยู่แล้ววันนี้เอาบ้านอื่นมาเลี้ยงเมียอีกแล้วมันแต่เ้าบุ้งหว่าบ้านบ้านเพิ่นคดองมันถึกหรือแพงประจังนล้วได้กันบ่มันก็นักเตะอยู่แล้วบ่ดีแตมบุเชียงนพวกนี้ตามยุคตามยุคตามสมัยไงโดยโดยแบบสมัยเมียอยู่ได้เนาะเอาดีๆได้เพิ่นบอกนี่เดี๋ยวได้ไปหาไปวอาไปคอมือนนั่นนะบุเชียนจามได้อยู่ ตามยุคตามสมัยได้ลูกหลานเลยพี่สันต่าเบียรดชั้นหังสี่คนไหลมาได้บุคือเก้าเพคนวะโดยจำเป็นแล้วบาทนี่เ้าเงี้ยเหมืกนเพลงเนาะเงี้ยเหมือนเพลงสิบล้านจ้างงานบบได้กันเ่็นควบคุมอยู่นบได้ได้บบได้จากกองที่มันก็ค่อนข้างสูงเลยสูงเนี่ยอยู่นึกกินกระเบิดแล้ว่านี่เฮาบูฮู้ว่าจะขี่จบงานมือใดวันไหนวะ nãy chị cứ khืน đi đâu nãy chị mi rụt lại shot vô khối bưng mà nè, si à, à, <laughs> <laughs> à, okay, ừ nấm bớt mướt mà nè, nọ, nọ, nãy chị bớt mướt, và nó bơm lên cao cao đấy, nó, gà, gà, ừ nấm cản bớt mướt, đặc là chuồng Thái, tần lăng, ừ, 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 ừ,

ตลาดบอกนินทางบ่วบัวโทรมาว่าคุณนัดอยากไปน้ำดลเรือบุนี่บริบันเดอร์วะออกไปข้างนอกมือนี่ครับเป็นแขกคู้รับเชิญแขกคู้มีเกียรติในจักน้อยมือนี่แขกคู้มีเกือบมัพา <laughs> <laughs> ไปตลาดบ่ดิวานี่ได้นี่แหละวงางก,กันอีกทีนึง เอ้าแซ่เนาะพี่น้องไอ้คุยไปคุยมาก็ไล่เวลาได้พี่น้องเดินทางก็สิเริ่มแฮ่กบวดน้องนี่ประมาณ8:00นได้เพิ่นเว้ได้8:00นเนาะเพราะว่าน่าสิเป็นๆเตไปฮอดพุ่นก็9:00นปๆเดินทางปเนาะป้เจอกันอยู่บ้านเฮือนาโดยทางบ่อจิตพี่น้องอยู่ใต้ตําโคกพุ่นล่ะ้ของบ้านเนาะ้ของบ้านคือ้สุดเันสิวากะอีกกลุ่มนึงเนาะคนละกลุ่มปพี่น้องเอ้ยเดินทาง เอาพีอนตัวนี้ก็อ่าตามลังกน่นมีอยู่3คันทางบ่เตียงออกไปก่อนเนาะทางบดีอยู่ข้างหลังน พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่านี่กะบ่เซงนี่อยู่บ้านกะตามได้พี่น้อยเนาะเพราะหมู่บ้านใหญ่แล้วกะอ่าเขตทั้งอีกกลุ่มทั้งบ้านบ่ทั้งบ่จิตนี่บ่ค่อยลงมาพี่น้อยเนาะ่ลงมาแต่ึงกแปลกหูแปลกตาหลายเติบพี่น้อยเนาะถนนนทางอ่าบ้านพื้นซานหน้าซองโอ้มีตลังใหญ่ๆเนาะพี่น้อยเอาจะฮอดลบานีพี่น้อ อ่ะเนาะเดี๋ยวบ่แช่งอ่าขอระยะมองหากับรถก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละฮอดแล้วเนาะนี่เฮือนบ่ติดตุอนอ่ทุอ้าวเนาะฮอดแล้วบดนี้ทเจ้าบ่าวได้อรอนี่เนาะอ่ะสดีเด้อเนาะงนี้นําเอ้ายังลงทางมาใช้นี่ มาแต่สามมุ้งพูดได้ฮะออกมาแต่สามมุงมาแต่สามมุงหรือว่าตีสามพูดด้เนาะอ่าองมาซอมาจับบ่ายซอยกันเนาะเม่อดน้ำแน่แล้เนาะโอ้ดีดีเนาะไปน้ำกันบนมือบ่มื่นี่นะ เມ່ນເມື່ອວານນີ້ຍັງເຫັນนພິ່ນຂຸດອັນຫຍັງມື້ວານນປທນເນມຸດແປງເຮືອນປຊານພິ່ມູກມຫມຢນາອນໍກັນມ້ນີນະມຕນນ້ອງອົາຊັດິຈດອົາມາຮືອນມາຊອນາະອົາລມນາະຄຍິນວ່າ มาเฮ e ือนพี่โบหรือว่ามุชูอยู่พุทธมาเฮือนได้แน่เนาะเพราะว่าคือฮู้ฮู้มาแน่เนาะทั้งเอฟซีกับฮู้ดีกันอยู่ว่าเออทั้งเฮือนทั้งท่านกับบุมี่อันน่ะผู้ใดมาอยู่น้ำมีแต่สามคนเม่ดูค่ะนะหรือว่าทั้งเอานี่สต่ทั้งมุจิตนี่เป็นเป็นคนอยู่เฮือนน้ำพ่อกก็เม่บ่ก็มีใไปเนาะไปเลยว่าเออว่าจะกันคุยกันกับทั้งนาน้องมีนาเขึ้นแล้วก็ ถามไทยกันแล้วเพิ่นก็ว่าอันน่ะอยากมาอยู่น้ำอยู่ันน่ะจะว่ามือนี่นะสิไปขอเพิ่นแล้วก็พาเพิ่นมาอยู่เฮือนพิซซ่าน่ะมื้อนี้เพื่อนเนาะมาอยู่บ้านโคกเพื่อนบบบนี้เนาะเป็นคคนนนบ้าโก <c oughs> เปเ็ลูกไผ่บ้านโคกบบบน,นี้เ,นเ,นเอา้าก็่ถือว่าเป็นมือดีมืองามมือนี้เนาะอ้าวพี่อนเอ๋ยคารองได้บบบนี้คารองได้บ่คารองแล้วก็คาอ่าเพื่นห้องคา คาเป้าเนาะาเป้มีเป้วมีแผลแน่ได้พี่น้องเนียเดี๋ยวบอกให้พี่น้องในนาะเพิ่งเตื่อพี่น้องฟังไทยทางประเทศเพิ่นกันอยากมูพิตครองประเพณีบ้านเขาเนี่ยว่ามันกะห่างหืดนานเลยมันเพิ่นกะจากบ้านไปไก่บูมูฮิตใช่ไหมเพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ได้ได้ไดคือที่แรกเนาะคิดท็อปอีกดีๆนะคือทางกระนาบจิตถามที่แรกเพื่อนบอกแสนบาทได้ที่แรกนหนึ่งแสนบาทเฉพาะคารอง่ก ค <the> so ือว so ่าเด้เนาะเพิ่นก็ฮู้อยู่อ่าทางนาบัจิตรเองก็ว่าเออเนาะอ่าบ่มีแลเนาะอ่าบัดนี้ก็เลยไปว่าคุยกันอ่า50ล้านบัดนี้เพิ่นว่าว่า50ล้าน50ล้านอ50ล้านก็ยังว่าโอ้ยมันกแอยู่นเพราะว่าครอบครัวเฮายังบ่ทันได้แบบว่าเอออ่าบ่มีคือกันแต่ว่าเอาลักๆเลยกอ่าพอคุยกันแบบอ่าใกล้ฮอดมือฮอดามแล้วเนาะอ่า พินก็คือเห็นเพิ่นว่าอ่าฮู้อยู่บ่มีเพิ่นก็ว่า40ล้าน40ล้านเนาะ40ล้านนี่อันนี้เพิ่นยังแต่ว่าหางยังบ่ทันร้อยแม่นบ่ต้องต้องไปเว้ากันอีกเด้อเนาะแม่นเฮาเฮาต้องเอาผู้ใหญ่ไปบัดนี้่นะผู้ใหญ่ไปคุยหยังลงบันทึกเรียบร้อย40ล้านอแล้วก็คบาทนึงคบาทอแล้วก็2สะดึงอันนี้คือค่าแ้วค่าแ้วเนาะที่ที เอาไงซะคือเฮามีบัดแเพคือว่าเป็นพอห้างเป็นพอห้างพอมาอย่างนีช่ไหพี่น้อยเอาไปตากเพิ่นหนึ่งสะดึงบอกสองสะดึงและจากที่คู่ข้ากคือนยิคาบาิเบล้านเอ้ย่ไ้ไคือาแพงสบายดีไหมอเลยวายิ่องจะดึงแพงเนาะสบายดีเ้อะสบายดีอ ขายใครน้ารไปยังไงเนาะใครน้าบหาบอกจังกินสบายเนาะโอ้โหบมานั่งคือพากันนั่งชือสบายหนึ่งสบายบอกอ้าวคือจรงถใจยีบ่ดูไพ่โอ้ถือแล้วอ่เนาะไอันเหรอถัเาะอี เออมีใจนั่ไปได้ป่ะนี่นั่ไปหาได้บ่ะนี่เนาะนั่ไปหาได้บ่ะนี่อยู่ไกลชสยกระปเออไกลชสยกระปาได้เนาะอ้ยันพิกัสอยู่ใสนนาบัจิตบ้านบนรดาปะไรบ้านปะไรบ้านอยูงกับบนรดาบรรดาพอพ่อของบราบัวตูนเพิ่นประธานป้องเนออแม่เป็นไม่ยิ่งข้าวว่าเป็นพี่น้องกันได้ละกับบนรดาสามีนาเพิ่นนะอ๋อก็อยู่อยู่บ้านเป็นพี่น้องกันกับบนรดาพ่อบัวตูน ับสามีนเป็นญาติพี่พี่น้องกันบ้านนี้อ้าวเนาะยิมาอัเดียวกันสิยิมากพวงกันคือมากี่ควนแล้วบ้านนี้อันเดียวกันบ้านโอ้ยแล้วก็ผมกินนี่คัมสองสะดึงกับอ่าสองงัวเหมือนงัยังเพิ่มมาอีกอ่างัวสองตัวงัวสองไม่หมดเลยบ่หรือว่าเอาไว้ครึ่งหนึ่งหมดเลยจบทีเดียวเลยหักนิยินเพิ่นก็าบอกอยู่ว่า อาหารแล้วแต่ลูกนึงเด้อนึงที่กะโตนึงอ่าก็ว่าถ้าลูกอยากเรียนก็เรียนนะนะแต่ว่าอยากกินเบิ่งนี่ยันคนหลายยันเพิ่นเอาเบิดอยู่งานนเครื่องของโอ้จัดงานสมื้อนี้นี่นักตอยู่ได๋ตู้เอ้ยมามาสอยู่นกินอ่าเนาะมานี่ต้องเหล้าเบียร์จ้างหมอลำอีก อันน <diver> <c> like ี้คือทางเฮายังบ่มีจัดงานเอาจ้างหมอลำมาพอดได้าคีย์บอรเนาะมวนซื่นเด้จ้างเพิ่นเป็นล้านเพิ่นก็พบ่เป็นเพิ่นว่าเป็น้างเป็น้านก็บ่เป็นอเนาบานึงก็บ่เป็นเอาคําให้บานึงก็บ่เป็นบ่พออีกเด้ล่ะจ้างเน่แม่บเออบ่เคยบ่เคยบดนี้แหละเอาลูกไผ่มเฮือนสิได้รองบ่เอาแต่เฮือลูกไผ่ว่า

เป็นมือดีมึงง่าไปคออะไรจังลุกเบิ้งยอดน้ากัดอีกทีนึงเนากประเทศเนาะเพราะว่าเพื่อนพวกกันพวกมันสามอย่างพวกนี้เนาะขอขอกับแมนคอกกรแม่แล้วก็อ่าแป้วอีกแม่แล้วก็เอามาเฮือนอีกสามเนาะเดี๋ยวว่าก็สามเพรย์ไปหน่อยป้าชูเนี่ยว่าพุกนี้ไปเบิ้งเนาะว่าเป็นอะไร อ่าท ah, no? ah, to no? ah, ja. ah, ี yeah, uh ่เ huh, ป right? oh, right? uh ็นจังได้เนาะที่แรกกับวายูเนาะว่าว่าสามชิมห่าได้บบกับฟังไปว่าคนชิลุตไห่โบสามสิมห่าเอาเสเนาะเราเมืองน้ำกันเพราะว่าบ้านต่างบ้านอื่นเมืองไกลค่าลงค่ารองมันกับบคือกันอ่าแต่ว่าเราดักกันกับฮู้ฮู้กันมันแพงอยู่แล้วเนาะเชียงได้ใช่เนาะเขามัเขาฮักแพงกันเชียงได้ฮัแพงแพงปันกัน เอ้าใส่น็อประมาณสามีก่อนพี่น้อยรอดุ้มรอสมเบ่งน้ำกันอยู่น้ำกันเบิดมือมือนี่โอเคเป็นจังไรเนาะโดยโดยถึงในก็อนาฝากใจทั้งนักบอลเชียงหลายๆด้อที่ว่ามาห่วงงานน้ำแล้การทั้งทีมงานกับคือว่าเนาะโดยมามาน้ำกันสองสามขั้นเนาะไป่ว่าจะขึ้นเลือกขึ้นขั้นหนก็ได้อืมแตคิดเห็นอยู่ปัจจุผูนทุกคนนั่นแหละผูกนั้นเมื่อแต่งจะเอากระชักเนาะโอ้ อเออเอาเอาแฉโนะวันนี้อันพร้อมแล้วบ่ย yep> ังรอไปเนี่ยผู้ใหญ่บรรดาอยู่ทั้งือเยอยู่เหนือันนทีีโอ้ใครอีหรอกมีอันองค์พันนี้ไปนน้ำอยู่เนาะจะหอยู่เนาะเลยโอ้ยจะหานไปน้ำจะหันไปน้ำแฉโนะกระดงขลองว่าวยากเดี่ยใครแน่เพิ่นไปน้ำยัวใส่รถปลอดภัยอีหอกแฉโนะอืมเอาเอาเนาะไปแฉโนะเดินทางไปแฉโนะเดินทางไปเนาะเลย อ้าตูเนาะพร้อมเหน็บ่มีตู้พร้อมเหน็บ่แม่พร้อมเหน็บ่พร้อมเหน็บ่พร้อมลุยไปพ่อมไม่ไหมไปพูดหน่อไปพร้อมเสียงแรงรู้ไหมยังเออไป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 เอ่อโอเคเนาะอ่ะเนาะสบายดีพี่น้องเนาะเด้อทางนั้นน้ำเด้อโอ้ยเอาบัดนี้พี่น้อยเดินทางไปเบิ่งครับไปชมน้ำกันพุ่นทธะดูน้ำกัน มาสิกรงทดลองอ่าสิเบิดเท่าไรพป่น่อยาขาสินสอดเนาะแล้วแต่ขึ้นกันไหนก็ได้นไปขีดรถพอจูเนีด้าหได้าง้าปดาไปดข้าหีดข้าั้ัีบ่มีสารปสารมาารมาปูเด้อสารมาปูาาังรง เขาบอกก็เล่นประายบวน่ใอเเดี oh. ah, um ๋ยวสาดมาปูเเนาะมัน oh. ย so, uh ังมีฝุ่นทางบ้านเาฝุ่นฝุ่นควันเลยเอาเอาเนาะพี่น้อยเดี๋ยวจัดแจงเบิ้งน้ำกันอ่าว่าจะขืนขั้นใด รถบัวเชียงก็จอดไว้อยู่พุ่นแหละพี่น้อยเนาะเอาโอเคพี่น้องยบัวเชียงลาพี่ตาน,น้องไปก่อนบบดนี้พี่น้องนอ่องไว้มาต่อกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะอยู่บ้านเฮือนซานของทางเจ้าสาวพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแบบใดพี่น้องเนาะเบิง่งรุ่นคารองน้ำกันพี่น้อทงอทั้งบัวจิตปุทุมพรทางคอทางคอแล้วก็ทางเอามาอยู่เฮือนเฮือนซานน้ำเนาะแล้วก็ทางาตาคาตับคาแป้วเนาะ พอห้างไม่ไม่ต้องตามต้องเป้วพี่น้องเอ้ยยัยงรุ่นน้ำกันว่าสีเบิร์ดเท่าไรพี่น้องเ,เอ้ยเอับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องดูอด,ดีไม่แห้งกันเบิร์ดสุข,ขุมสุขชน,นพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพผมแม่พี่น้องอีกคลิปกันเบิร์ดสุข,ขุมสุขชนสบายดี